ชุดสีเขียวแบบ ผมซื้อชุดมาใหม่นะ อันนี้ผมซื้อมาให้ไอ้เจมส์แต่ผมจะไปให้ไอ้เจมส์เพราะว่าเพราะว่าเพิ่นเห็นเห็นเพิ่นมักใส่กางเกงแบบนี้ผมก็เลยสิซื้อมาให้ใส่ นี่กางเกงของพี่เจมส์ที่ผมซื้อมาให้ ไปที่สเปรย์ฝากหน้ากรุณายกลัง <laughs> ไปพูดยกลัง เอาพี่ไม้มาแล้ว อ่าแต่งหน้าให้กันแล้วนี่แม่
เบิกสร้างไว้เลย
<laughs>
ต้องขึ้นมาหลายท่าบ่พ่อหนาบ่โล
ขึ้นบ้านใหม่เดี๋ยวไหนเงี้ยพระท่านขึ้นครับ
ฝากเลยเด้อครับฝากเลยเด้อนี่ ฝากเลยเด้อนี่ฝากเลยเด้อฝากของเบิ่ง
กอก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 
เอ้
ไล่สดเตี๋ย
ย แม่ เมื่อคืนพี่อยู่หน้าเวทีอยู่นะคนเยอะมากโอ้ น่านล่าสุดพาดหนึ่งพันแปดร้อยคนนะครับ
ผมว่าเลย
เออว่าอยู่ทางนี้คือหาสิบคนหนึ่งอ่ะดอก
เขาเป็นกางเกงตัวนี้มาเขาได้ซื้อมาเพื่อเจ้าเพราะว่าเจ้าต้องมากแหละ
เว้ยว่ะสไตล์ไอเลยนี่
เอ้ยวาย
จักบาทนี่
ที่ไหนก็แบบ
โอ้แพงอยู่ดิ โอ้ยแต่ว่ามันก็สมเกียรติพอละจับเบื้องขากันรู้เลย
เฮ้ยโยกผู้ใดมาโยกกว่านี้
โอ้สี่ร้อยเก้าสิบ ล่าสุดได้กางเกงนะครับพี่น้อง
ลองใส่มาไงพอดีวะ
ได้กางเกงพอดีไอ้ไอ้เบื้องไอ้รู้เลย ขอบคุณครับเอ้านั่น
นี่
เฮ้ย
อยู่จะสื่อดิเมื่อกี้มาจับโทรศัพท์พี่ใช่ไหม
เออ
ต้องว่าเด้อแลนเด้อค่ะ
อยู่ เฮ้ยใครวะ ผู้ใดสั่งเต้นพี่น้อง
เลยจงนะ
ไอ้ว่าไอ้ใส่เดี๋ยวพอดีเนาะ
อย่านะ
ไปเบิ่งมาแล้วหยองมือนี่
เออมวนอยู่ดิ
มวน หัวมันสั่นดิ
แต่ว่าสิให้น้ำหลายตอน
มันสิได้ให้แล้วเด้ มันสิให้แล้วแต่บักอันนั้นก็ยังมาต่ำมันอันนั้นแม่เป่าช็อตฟิลเลย
เออ ยาหลอดยางต่ำเสาจอดวิวหยิบหมายมาซึ่งซึ่งสิน้ำตาสิไหลไม่ยางต่ำเปิ้งมาหนึ่งไม่พอดีเลยว่ะพายไงยังสิ
หนึ่งดอกสองดอก
แก้วแก้วขอบคุณครับ
นะกูคืออะ
แต่ว่า ที่เจอสีครีมเหรอมาอัน เดี๋ยวไปนั่งมั่ว
เอออีหลี
สี่สูตรบอกเลย
ไอเปื่อนเบิดซุ่มเสือผ้า ขอบคุณครับขอบคุณกางเกงจากน้องต้าหยองนะครับ เบยว่ะ เฮ้ยพ่อมาบ่มึง
มามาหอดแล้ว
คือสิม่วนเนาะเมื่อคืนนี่เนาะ
อยู่ซื้อดีฮะ
ล่าสุด ไม่เลยละ
อ่ะแปลกมันเนี่ยคนเบิ่ง
เออ
อย่างหลายเลย
วัด
ไม่ใช่ฉันร้อนเด้อกล่องนั่นน่ะ
มันเก่าแล้วอ่ะ
สองพันแล้วอุ้ย
ปึ๊บ
เสียบบ่ลงง่ายได้ป่ะนี่
เอ้ย
เอาแม่นึกว่าเต้าไม่มาคิดว่าไปถ่ายละคร
เอ้ยทรงผมเดียวกันนะมึง
ถ่ายมาอื่น
แต่ว่าบ่คือบ่
เอาส่งผมเจ้าดีนี่
เออ
ร้านนี้พอจับเงินว่ามันเนี่ยมันมาเนื้ออะไรแบบ
เออ มัน มันให้เงินมา
ไม่ได้จำธรรมดาเลยอย่างฮัดไปพร้อม
จับบ่อยู่เนาะ ล่าสุด ยังวะอ๋อว่าอยู่คือมีแข็งป่ายท่านเดียวออก
จะว่าอีกอีกอันนึงมันที่เป็นผ้าแบบผ้าสบายสบายแบบทรงเดียวกันเนี่ยแหละใช่ไหม
อันนี้ก็สบายดิ มันเป็นขามั่นไหม
แต่ว่าขันเหงื่อออกนี่